ชวนไปเที่ยววัดเขาบ่อจังหวัดสงขลากันคุณผู้ชมนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติด้วย แล้วก็วัฒนธรรมใหม่ในตำบลเกาะยอครับคือนอกจากจะมีภูมิทัศน์ที่ติดทะเลสาบสงขลาสวยๆแล้วเนี่ยยังได้เที่ยวเดินลอดท้องพญานาคขนาดใหญ่ เพื่อขึ้นไปบนเขาครับไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศ พญานาคขนาดใหญ่อ้าปากเป็นทางขึ้นแบบนี้ครับให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าไปในท้องพญานาคซึ่งภายในเนี่ยจะมีบันไดอยู่ 138 ขั้นนะครับเพื่อขึ้นไปบนเนินเขาที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่และพระบรมสารีริกธาตุโดยการก่อสร้างขณะนี้ก็แล้วเสร็จไปกว่า80%นะครับเหลือเฉพาะการตกแต่งให้มีความสวยงามเท่านั้นถือเป็นแลนด์มาร์คใหม่ครับที่วัดเขาบ่อตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมด้วยว่ามีทำเลตั้งอยู่ริมทะเลสาบสงขลาครับข้างบนมีเนินเขาสูงชมทิวทัศน์ได้มุมกว้างด้วย พระสมุเพิ่มสิริรัตน์เจ้าอาวาสวัดเขาบ่อบอกว่าองค์พญานาคที่วัดเขาบ่อนั้นนะครับสร้างขึ้นลักษณะนอนอ้าปากยาวประมาณ100 เมตรขึ้นไปสู่ยอดเขาแนวคิดเริ่มต้นนะครับคิดเพียงจะทำบันไดขึ้นไปแต่ว่าก็อยากจะให้มีหลังคาบังแดดด้วยและเห็นว่าญาติโยมที่นี่เองก็มีความศรัทธาในองค์พญานาคนะครับจึงได้เริ่มสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2563 ลงมือขุดดินก่อสร้างด้วยตัวเองครับแล้วก็มีตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้วัดแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธามาบริจาคช่วยกันวัสดุก่อสร้างต่างๆเงินทุนต่างๆมาร่วมกันนะครับตอนนี้เริ่มมีผู้คนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวทำบุญกันแล้วด้วยครับ
มีพระ
สาลีริกธาตุ
และมีเจดีย์
อ๋อ
เขามาตั้งให้
อ๋อค่ะแล้วทีนี้เรามีเหมือนคน พอทราบแล้วเนี่ยเขามาทำบุญมาเที่ยวที่วัดเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ครับมา เที่ยวมากขึ้น
อืม
ก็มาชมมาดู
ค่ะ อันนี้ถือว่าเราจะเจอได้ทุกวัดไหมคะอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพญานาคที่เราสามารถเดินไปได้เนี่ยมีเยอะไหมคะ
ไม่เจอ เพราะว่าที่นี่มันเหมาะสมดีนะ
ค่ะ
มันทะเลแล้วก็ หลังมันเป็นภูเขา
อ๋อแต่มีที่เดียวใช่ไหมคะ ทั้งประเทศมีที่นี่ที่เดียวไหมอาจารย์
ที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ
ชาวบ้านที่ช่วยกันก่อสร้างก็เห็นว่าวัดเนี่ยจัดสร้างองค์พญานาคขึ้นมาก็ถือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่และยังมีแนวคิดจะพัฒนาต่อเนื่องนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวที่สร้างความภาคภูมิใจให้ชุมชนครับ
จะพัฒนาต่อนะครับก็คือ มีน้ำครับน้ำไหลจากตัวพญานาคเนี่ย ไหลออกมา ที่หน้าผาแล้วก็มี สระ นะครับ มีสระน้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็ต่อไปอาจจะเป็นธรรมาสเวลาเดือน เดือนเวลาพระเทศนาก็นั่งบนแท่นกลางสระและมีปลาว่ายรอบนั้น
อืม อื
ครับนั่นคือเป็นนโยบายข้างต่อไปข้างหน้าครับเป็นความคิดต่อไปข้างหน้าที่จะสร้างตรงนี้ครับผม
ม
ตอนนี้ครับมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมองค์พญานาควัดเขาบ่อแล้วก็ลอดใต้ท้องตามความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกันอย่างคึกคักนะครับนอกจากนี้ก็มีถ้ำมหัศจรรย์และก็รูปหล่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดังให้ได้สักการะบูชาก่อนจะไปท่องเที่ยวจุดอื่นๆของตำบลเกาะยอกันต่อครับ ที่สงขลาเองชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อเรื่องพญานาคไม่ต่างจากทางภาคอีสานเหมือนกันนะครับอย่างที่แหลมสนอ่อนเนี่ยก็กำลังซ่อมแซมประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำกันอยู่ให้กลับมาใช้งานได้จะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวฟื้นฟูการท่องเที่ยวด้วยครับ